สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องพลายบัวทองนำโชคนะคะ วันนี้มาดูพี่บัวนะคะ เล่นเล่นโคลนนะคะ วันนี้ ฝนตกบรรยากาศดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาพี่บัวไปย้ายที่อยู่ใหม่นะคะ ไปย้ายอีกที่หนึ่งค่ะ วันนี้ ขี้ตมเลอะมากๆเลย วันนี้ควานแหลมไม่อยู่นะคะ เลยเปลี่ยนควานใหม่มาย้ายพี่บัวไปที่ใหม่นะคะ ตรงนี้มันอยู่ไม่ได้นะคะ เลอะมากเลยค่ะ ไปย้ายอยู่อีกที่หนึ่ง อย่าลืมกดติดตามช่องพลายบัวทองนำโชคด้วยนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ กำลังเปิดช่องใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ น้องกำลังเปิดช่องใหม่นะคะ กด ไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะย้ายพี่บัวไปอยู่ที่ใหม่นะคะ ตรงนี้ขี้โคลนเยอะมาก ฝนก็ตกนะคะ นี่บรรยากาศดีดี วันนี้ควานตาลควานแหลมไปหาหญ้ามาให้น้องนะคะ วันนี้ ควานแหลมไม่อยู่
ถอย
วันนี้ควานแหลมไม่อยู่ก็เลยได้ไปหาหญ้าให้น้องนะคะ
ถอย
ก็เลยได้มาเอานะคะ
นิ่ง เห็นปากเห็นแนวนี่ เออ เออ เห็นนะ นี่นี่ มานี่ ขี้ตม เย็นคักมึง ลุง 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 เออ เอาดิ เอาละ นี่เลย
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูพี่บัว ทองอาบน้ำกันนะคะ
ครับ
อ่ามาดูพี่พลายบัวทองอาบน้ำกันนะคะ
ถอย ครับ ยกไอ้หยังเยอะ เฮ้ย มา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  มา มา ถอยมา มาพี่โอ้ย โอ้ย โอ้ยหลังโอ้ย โอ้ย โอ้ย ถอยมา
บอกของ
หมุน หมุน หมุนเอา
เออเนี่ย
เอาเอ้ยเอา เอ้ยเอาถอย ถอยหมุนมา ถอยหลังเอาลง เอาลง เอาลง ถอย เอ้ย เอา เดี๋ยวหน้าพี่ มันนี่มันยังเยอะ เอา เอ้ย เอาเอา อี เอาหิวน้ำเสียว ตักออก ตาปาก ตาปากมึง อีมึงนี่เนาะ โอ้มันก็เละไปตัวเนาะโอ้เดี๋ยวนะ มา หมุนมา หมุนมา มวยมามวย เป็นมวย เอา เอ้ยเอา อืม อืมแม่หมดเลยมึง เป็นนะ เป็น เอา นิ่งนี่ นี่ นี่ เอา มาพี่มาพี่เห็นไหม มันบ่ทันเดียวเห็นไหมพี่
เอามาให้พี่บัวเสร็จแล้วแล้ว
ถอยหลังมา
แล้วก็ไปทุ่งแวเลยนะ
ถอยมาถอยถอย เอาเลย
จับมือจับมือเร็วจับมือพี่บัวเร็ว
ถอย ถอย ยิง เบิ่งนี่กูง่ายนี่
เอาหล่อหล่อล้างหล่อหล่อ
เห็นไหม เอา เห็นไป ด้วยด้วย เอา
ไก่หลายเจ้า
ถอยไปดิถอยไปไปถอย เออ มาเลย
<laughs>
ไปแล้ว
อะไรแหละ ไปแล้ว
มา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  อ่ะบัวมา ถอยมาพี่มา
เดี๋ยวไปดูที่อยู่ใหม่นะคะ ค่ะพี่บัวทองมาแล้วนะคะมาถึงที่สวนแล้วนะคะ
ลำเลย
ทำนะพี่วะ นะคะพี่พายบัวทองกับพายสองเมืองมาหากันแล้วนะคะ พี่บัวทองกับพี่สองเมือง ผูกใกล้ๆกันนะคะ
ยังไปหาสางน้ำ มาดิ ไป ถอยเมืองถอย มามามา เอาเอาเอา เอา ลุก เฮ้ย มามา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เอา เอาถอย
บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะนี่บรรยากาศดีฝนครึ้มๆค่ะ ฝนใกล้จะตกนะคะ ค่ะ วันนี้แม่ควานลงคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ วันหลังแม่ควานจะมา ลงคลิปใหม่นะคะ อย่าลืมกด ติดตาม กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พลายบัวทองพลายสองเมืองด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ